โอเคค่ะ เดี๋ยวสาธิตวิธีการเข้าไปใช้งานทีมนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาเลือกตัวไอคอนทีมนี้ก่อน หลังจากนั้นเราก็จะถูกเรียกตามกลุ่มของเราเนาะ อันนี้จารย์ยกตัวอย่าง สมมติว่าเราอยู่ในกลุ่ม test หนึ่ง เมื่อเราเข้ามาในกลุ่ม test หนึ่งก็จะมีไฟล์รอสำหรับการทำข้อสอบอยู่นะคะ โดยให้เราเลือกกดด้านบนเนี่ยค่ะ ไฟล์ หลังจากนั้นก็จะมีไฟล์ Excel รออยู่นะคะ สมมุติว่าเป็นไฟล์ ที หนึ่ง นักศึกษาก็เข้ามาในหน้าต่างนี้ แล้วก็แสดงวิธีทำโดยการแก้ไขข้อความลงไปในนี้ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นก็พิมพ์ชื่อก่อน กดนะคะ ตัวแก้ไข ดังนั้นถ้าใครจะใช้มือถือในการสอบ แสดงว่าในมือถือต้องสามารถลง Excel ได้เนาะ อ่า เริ่ม ปึ๊บ อ่ะ คำถามแรกก็ให้ใส่ชื่อนามสกุลลงไปก่อน อาจารย์ว่ามันก็จะพิมพ์ยากหน่อยนะ ไม่ค่อยถนัด อ่า พิมพ์ภาษาไทย Tharitsaya แล้วก็ใส่นามสกุลด้วย อืม เสร็จ ติ๊กเครื่องหมายถูก ถัดมาข้อสอง ให้คำนวณมูลค่าอนาคตของเงินฝาก หนึ่งหมื่น บาท แบบปลายงวด มีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า ปีนะคะ ก็ใส่สูตร
With a little Eiffel Tower inside.
ก็ต้องใส่ตัวหนังสือเนาะ อืม เลือกตัวหนังสือ ตรงนี้ก่อน อ่า โอเค พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ใส่สูตร เอฟ วี เพราะมันคือการหา เอฟ วี ใช่ไหมคะ ขึ้น เอฟ วี แล้วค่ะ ก็คลิก เอฟ วี ใส่เรทก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จุดหนึ่ง จากนั้นใส่ N N ของเราคือ ห้า ปี ใส่เลขห้า ถัดมาก็เป็น อ่า พี เอ็ม ที พี เอ็ม ที ของเราก็คือเงินฝากปีละ หนึ่งหมื่น แล้วก็ใส่เลข หนึ่งหมื่น แล้วก็ พี วี ไม่มีใส่เลขศูนย์ นะ ไทป์ในที่นี้ก็เป็นแบบปลายงวดใส่ไทป์ศูนย์ จากนั้นกดเครื่องหมายถูกหรือ enter ดู อ่า คำตอบมันก็จะโชว์ ตรงนี้จะเห็นว่าคำตอบมันเป็นติดลบ เพราะอาจารย์ลืมใส่อะไร ใส่เครื่องหมายลบที่ ใช่ไหมคะ หน้าตัวเลข หนึ่งหมื่น อ่ะ ขอลบ ลบ หนึ่งหมื่น กด return ก็ได้นะ ในปุ่มคีย์บอร์ดเราอ่ะเสร็จละข้อหนึ่ง
I don't believe it.
อ่ะ
That's another breakfast.
ข้อสอง หนี้หนึ่งแสนบาท ผ่อนนาน สิบสอง เดือน อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ต้องผ่อนเดือนละเท่าไหร่อ่ะอันนี้แสดงว่าต้องการ พี เอ็ม ที เราก็เขียนคำสั่ง พี เอ็ม ที แล้วก็เลือก พี เอ็ม ที เรทของเราก็คือ หกเปอร์เซ็นต์ จุดศูนย์หก นะคะ ทำเป็นต่อเดือนก็หาร สิบสอง ส่วน N ของเราก็คือ สิบสอง นะคะ ส่วน พี วี ก็คือยอดหนี้ติดลบ หนึ่งแสน
Fallen asleep.
นะคะ เอฟ วี ไม่มีใส่ศูนย์ นี่ก็ทำสเปรดชีตด้วยมือถือครั้งแรกนะ ต้นงวดหรือปลายงวด โจทย์มันไม่ได้บอกมานะคะ ถ้าไม่ได้บอกมาแสดงว่ามันเป็นปลายงวดก็ใส่ท้ายศูนย์ กด enter นะคะ ถัดมาข้อสาม ข้อสามนะคะ จะเป็นการหา เอ็น พี วี นะคะ แล้วก็ใส่คำสั่งเท่ากับ เอ็น พี วี ของกระแสเงินสดที่โจทย์ให้มาเนาะ เราก็มโนว่าเราอ่านโจทย์มาเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำเลยจุดนี่ใส่ค่า i เป็นที่เซลล์ บี สิบหก ส่วน value เราก็ไล่ไปตั้งแต่
Back a bit.
งวดที่เท่าไหร่คะ เนี่ยลากยาวมา
He jumps behind those clovers and disappears.
บี หนึ่ง นะคะ ไปจนถึง
So that's where he must be.
เนี่ยค่ะ โทษทีค่ะ บี สิบเอ็ด นะคะ ไปจนถึง บี สิบห้า นะคะ หลังจากนั้นก็ปิดวงเล็บ
Not exactly, but we know where he was before he disappeared.
นะคะ มันก็จะไม่ค่อยถนัดเนาะ เพราะไม่ค่อยทำ อ่ะ ใส่วงเล็บเสร็จแล้วก็จากนั้นเราก็บวกกระแสเงินสดปีแรกด้วย นะ ที่มันเป็นติดลบหนึ่งแสนนะคะ คำตอบก็จะได้เป็น เอ็น พี วี หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสามจุดหกศูนย์ คราวนี้เราก็มาหา ไอ อาร์ อาร์ ไอ อาร์ อาร์ เราก็ใช้คำสั่ง ไอ อาร์ อาร์ พิมพ์เท่ากับ แล้วก็พิมพ์คำว่า ไอ อาร์ อาร์ ปั๊บเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ใส่ value value ของเราใส่ตั้งแต่งวดที่เท่าไหร่ งวดที่ศูนย์นะคะ อาจารย์ก็กดเลือกตั้งแต่เซลล์ บี สิบ ถึง บี สิบห้า ส่วน get เราไม่สุ่มเนาะ เรากด return หรือกด enter จากนั้นในตรงนี้เราก็ต้องปรับทศนิยมหน่อยไหม อ่า ครูก็ไม่แน่ใจว่าเมนูมันอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวลองดู อ่า กดด้านล่าง จัดกึ่งกลางตัดสไตล์ อ่า มันจะมีในนี้บอก เลือกรูปแบบของตัวเลข หลังจากนั้น โอ้ ดูยุ่งยากเนาะ อ่ะ ใส่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ เสร็จละ อ่ะ นี่ก็เสร็จแล้วก็ถือว่าเป็นอันส่งได้ อ่ะ เทปนี้ก็ขอแนะนำประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฝากทบทวนด้วยนะ สวัสดีค่ะ